สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวที่จะมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบว่า วันนี้เราก็จะมาดูที่ราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าจะอยู่กิโลกรัมเท่าไหร่วันนี้ก็คือ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองครับผม แต่วันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาที่ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ แล้วเราก็ไปดูราคายางชนิดอื่นกันบ้างนะครับ มากันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางจะอยู่ที่ หกสิบสอง บาท ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ราคากลางที่ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ วันนี้ก็คือว่ายางทั้งสามชนิดก็คือยังทรงตัวอยู่ที่เดิมและก็ราคาเดิมนั่นเองครับ แล้วเราก็ไปรับชมราคาของยางพาราต่างประเทศกันบ้างนะครับ ว่าจะมีราคาเปิดตลาดราคาขึ้นลงอย่างไรนั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะเอาตารางมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับชมและก็รับฟังกันนะครับผมว่ายังไงก็ตัวหนังสืออาจเล็กเป็นนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ ไปรับชมกันเลยครับ